สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่สามร้อยห้าสิบเอ็ด ทะเลเลือดความแค้นที่ลึกล้ำพอจางลั่วเฉินสู้กับตี้อีแล้วก็รีบกลับมาที่ประเทศวินอู เขาส่งลมปราณไปยังขาทั้งสองข้างแล้วเร่งความเร็วไปถึงขีดสุด วิ่งมาตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนในที่สุดก็มาถึงหมื่นลี้จนตอนนี้ลมปราณของเขาหมดเกลี้ยงแล้วถึงได้หยุดพักมาถึงเขตประเทศวินอูแล้วหวังว่าคงจะทันนะ ต่อให้ร้อนรนขนาดไหนแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถไม่หยุดพักได้จางลั่วเฉินเดินเข้าไปในวัดร้างแห่งหนึ่งแล้วนั่งลงขัดสมาธิ บนก้อนหินก้อนหนึ่งที่เต็มไปด้วยใยแมงมุม จากนั้นก็กินเสวียตันหนึ่งเม็ดแล้วโคจรคัมภีร์ฝึกฝนดูดซึมเอาพลังเซียนที่อยู่ในไข่มุกมังกรลงไปเริ่มฟื้นฟูพลังและลมปราณที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา เสียงลมพัดดังเข้ามาจากประตูไม้จนเหมือนเสียงสะอื้นทำให้บรรยากาศดูวังเวงมากขึ้น ตอนกลางดึกด้านนอกวัดมีเสียงฝีเท้าคนดังขึ้นมา จางลั่วเฉินถูกเสียงฝีเท้าคนทำให้ตื่นขึ้น ลมปราณในร่างของเขาฟื้นฟูมาแล้วกว่าครึ่งเขาหยิบเอากระบี่โบราณเฉินหยวนออกมาจากนั้นก็มองไปทางประตูวัดร้าง โครม เงาร่างอ้วนเงาหนึ่งกระแทกกับประตูไม้แล้วล้มกลิ้งลงมาทางบันไดหิน จนกระทั่งลงมาถึงกลางวัดร้าง เจ็บโคตรเจ็บจะตายแล้ว เงาร่างอ้วนนั้นร้องไม่หยุดดูแล้วกลิ้งลงมาไม่เบาเลยจางลั่วเฉินมองอย่างละเอียดแล้วพบว่าเงาร่างอ้วนเงานั้นกลับเป็นกระต่ายที่ทั้งตัวมีขนสีแดงตัวหนึ่งรูปร่างของมันใหญ่โตมากพอมันลุกขึ้นยืนกลับมีขนาดสูงกว่าสองเมตรได้ หูของมันตั้งตรงบนหัวราวกับเป็นใบพัดขนาดใหญ่สองอัน หัวของมันกลมมากราวกับเป็นลูกบอลขนลูกหนึ่ง มันมีดวงตาโตสองข้างดวงตาของมันกรอกไปมาไม่หยุดแล้วมองไปทั่ววัดร้าง สุดท้ายก็เห็นจางลั่วเฉินที่นั่งอยู่บนก้อนหิน มันล่อออกมาและพุ่งเข้าไป กลัวกลัวทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จางลั่วเฉินถามขึ้นอย่างไม่เข้าใจ กลัวกลัวนั่งลงข้างๆจางลั่วเฉินแล้วเผยฟันกระต่ายของมันออกมาพลางกล่าวภาษาคนออกมาว่า
จะให้พูดเรื่องมันก็ยาว ข้าอยู่ในน้ำ กลืนเนื้อชิ้นหนึ่งเข้าไป ร่างทั้งร่างก็ร้อนขึ้นมาเลยต้องได้แต่วิ่ง วิ่ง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  อยากให้ความร้อนนั้นหายไป แต่ว่าความร้อนก็ไม่หาย น่าโมโหจริงๆ จากนั้นข้าก็เลยวิ่งต่อ แล้วข้าก็เห็นเจ้ากำลังวิ่งเหมือนกัน ก็เลยวิ่งตามเจ้ามา แล้วก็มาถึงที่นี่ วิ่งตามเจ้ามาติดๆ
พอมันดูดซึมเอาเลือดมังกรลงไปแล้วถึงแม้ว่ากลัวจะมีสติปัญญาขึ้นมาแต่ว่าก็ยังคงมีอย่างจำกัด ถึงมันจะพูดได้เร็วแต่ว่ามันก็พูดยังไม่ค่อยชัดนักมันพูดมาตั้งนานแล้วมันยังทำท่าประกอบและยังใช้อารมณ์เกินจริงของมันเพิ่มเข้ามาด้วยแต่ว่าจางลั่วเฉินที่ฟังมันพูดตั้งนานกลับฟังไม่รู้เรื่องว่ามันพูดอะไรอยู่แต่ว่าจางลั่วเฉินฟังเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนั่นมันก็คือได้กินเนื้อลงไปชิ้นหนึ่ง เนื้ออะไรนะ ในใจของจางลั่วเฉินนึกขึ้นมาได้ว่าหรือว่าจะเป็น เขารีบยื่นมือออกไปจับไปที่อุ้งมือของกัวกัวแล้วส่งลมปราณฟ้าครามเข้าไป พลังที่แข็งแกร่งสายหนึ่งกลืนกินลมปราณของจางลั่วเฉินไปหมดและยังสะท้อนพลังของกัวกัวกลับออกมายังมือของจางลั่วเฉินด้วย พลังมารสายนั้นเย็นมากมันเย็นจนทำให้มือของจางลั่วเฉินชา จางลั่วเฉินรีบโคจรลมปราณเพื่อสลายพลังมารแล้วจ้องมาที่กัวกัวอย่างแปลกใจแล้วก็แสดงสีหน้าเคร่งเครียดออกมา กัวกัวมองไปที่จางลั่วเฉินอย่างไม่เข้าใจมันเบิกตากว้างและจ้องมาที่จางลั่วเฉินพลางกล่าวว่า
ท่านเฉินข้าข้าข้าไม่ควรกิน ไม่ควรกินของนั่นใช่ไหม
จางลั่วเฉินจ้องมาที่ตาของมันแล้วพยักหน้าเจ้ากินของที่ไม่สะอาดเข้าไปจริงๆ กัวกัวตกใจอ้าปากค้างลิ้นของมันก็ห้อยลงมาจากปากกระต่ายอย่างมันนิ่งค้างไปไม่นานมันก็ร้องออกมาแล้วยื่นอุ้งมือของมันล้วงเข้าไปในปากอย่างแรงอยากจะเอาของที่ไม่สะอาดนั้นออกมา มันร้องตะโกนแล้วกลิ้งไปกลิ้งมาที่พื้นจนทำให้หินและของบนพื้นล้มระเนระนาดไปหมด จางลั่วเฉินส่ายหัวแล้วกล่าวว่าเจ้าไม่ต้องทำท่าอย่างนั้น หากว่าข้าเดาไม่ผิดที่เจ้ากลืนลงไปก็น่าจะเป็นหัวใจมารของตี้อี กัวกัวรีบลุกขึ้นจากพื้นแล้วยื่นหน้าอ้วนๆของมันเข้ามาใกล้กับจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า
ท่านเฉิน ที่อีที่เก่งกาจขนาดนั้นทำไมถึงได้โยนหัวใจมารลงมาในน้ำได้ล่ะหัวใจมารคืออะไรกันแน่ท่านพูดสิท่านพูดหน่อย
จางลั่วเฉินกล่าวมาอย่างไม่ช้าไม่เร็วว่า หัวใจมารของตี้อีถูกข้าควักออกมาแล้วหล่นลงไปในน้ำทงหมิง แต่ว่ากลับถูกเจ้ากลืนลงไปหัวใจมารถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่างกายคนแต่ว่ากลับเป็นของที่วิเศษแฝงมาด้วยพลังหยินและพลังชั่วร้าย เมื่อกี้ข้าได้ลองใช้วิญญาณยุทธเข้าไปตรวจสอบแล้วหัวใจมารในร่างของเจ้ากลายเป็นลูกบอลเพลิงมารลูกหนึ่งแล้วหลอมรวมเข้ากับร่างของเจ้าไปแล้วประหลาดจริงๆ
ไอ้ยาจบเฮข้าเป็นกระต่ายที่กินผักตัวหนึ่งกลับไปกินหัวใจมารเป็นอาหารได้ข้าต้องถูกมันทำให้ตายแน่ๆท่านเฉิน ท่านจะต้องช่วยข้าเอาหัวใจมารตรงนี้ออกมานะ เผ่ากระต่ายคือคุชสารของพวกเราเป็นเผ่าที่สืบทอดแค่ฝั่งเดียวข้าไม่อยากใช้เผ่าของข้าต้องมาสิ้นวงตระกูลที่รุ่นของข้า
ดวงตากลมๆของกัวกัวจ้องมาที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงน่าสงสาร จางลั่วเฉินกล่าวว่า สืบทอดฝั่งเดียว แล้วพ่อเจ้าทำให้เจ้าเกิดมายังไงล่ะ
ท่านไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดพวกนั้น
กัวกัวกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่าเจ้าเองก็ไม่ใช่พวกกินผักข้าให้นหลิงเจ้ามาก่อนเจ้าเองก็ยังกินลงไปได้เลยนี่
ท่านเฉินตอนที่เสี่ยวฉางสอนข้าพูด ได้บอกข้าว่าเวลาฟังคุณพูดต้องรู้จักจับประเด็นสำคัญแล้วทำไมท่านไม่รู้จักจับประเด็นสำคัญบ้าง ถ่ายทอดฝั่งเดียวหรือไม่กินผักหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญตอนนี้เรื่องที่สำคัญก็คือท่านต้องช่วยข้าให้เอาหัวใจมารดวงนั้นออกมาจากร่าง
กัวกัวกล่าว ผมว่านะผมทำเสียงกัวกัวไม่ไหวแล้วอะรู้สึกมันทรมานเหลือเกินเอาเปลี่ยนเสียง จางลั่วเฉินส่ายหัวแล้วกล่าวว่า นับว่ามีครูยังไงก็มีศิษย์อย่างนั้นจริงๆ เรียนตามฉางชีชีภาษาคนยังพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็รู้จักพูดจาเลอะเทอะไร้สาระแล้ว วางใจเถอะหัวใจมารดวงนั้นกับเจ้าแล้วน่าจะไม่มีผลเสียอะไร กลับยังจะเป็นผลประโยชน์มากกว่าอีกด้วยวันหลังไม่แน่ว่าอาจจะสามารถสร้างแหล่งพลังงานในร่างก็ได้ ได้ฟังที่จางลั่วเฉินกล่าวในใจของกัวกัวก็ดีใจขึ้นมันถอนหายใจออกมายาวๆแล้วนั่งลงใหม่อีกครั้ง ท่านเฉินท่านกำลังจะไปที่ไหนทำไมต้องวิ่งอย่างรีบร้อนขนาดนั้นด้วยข้าเกือบจะตามท่านไม่ทันอยู่แล้ว กัวกัวเพิ่งจะนั่งลงก็อดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา แววตาของจางลั่วเฉินเคร่งเครียดขึ้นแล้วกล่าวออกมาว่า กลับบ้าน ทันใดนั้นหูจางลั่วเฉินขยับแล้วกล่าวว่า มีม้าจำนวนมากกำลังมาทางนี้ห่างจากพวกเราไปแค่หนึ่งร้อยสามสิบลี้ จางลั่วเฉินรีบปิดตาลงและปล่อยวิญญาณยุทธออกมา ห่างไปตั้งหนึ่งร้อยสามสิบลี้ยังได้ยินจริงหรือหลอกเนี่ย กลัวกลัวจ้องมาที่จางลั่วเฉินอย่างไม่ค่อยอยากจะเชื่อมันก็เลยหมอบลงที่พื้นแล้วใช้หูแนบไปที่พื้นเพื่อฟังให้ชัดอย่าแล้วเป็นพี่ซี จางลั่วเฉินรีบเปิดตาขึ้นและสะบัดมือใช้สำนึกกระบี่ไปควบคุมกระบี่โบราณเฉินหยวน สวบ กระบี่โบราณเฉินหยวนกลายเป็นแสงพุ่งออกไปจากวัดร้างแล้วหายไปในความมืดยามค่ำคืน ขณะเดียวกันจางลั่วเฉินก็กระโดดลอยตัวขึ้นและพุ่งขึ้นไปบนยอดหลังคาวัด ลมปราณในร่างของเขาแผ่ออกมาแล้วกลายเป็นเงามังกรยาวยี่สิบกว่าเมตรตัวหนึ่งห่อหุ้มร่างของจางลั่วเฉินเอาไว้ เขาแสดงความเร็วระดับความเร็วเสียงออกมาและพุ่งออกไป ท่านเฉินท่านจะวิ่งไปไหนอีก ไปที่ไหนอย่าทิ้งข้าข้ากลัวความมืด กลัวกลัวพุ่งเข้าใส่กำแพงวัดร้างนั้นแล้วทั้งคลานทั้งวิ่งทั้งกลิ้งลงเนินไปมันตามเงามังกรในอากาศไปอย่างรวดเร็วความเร็วของมันเองก็เร็วอย่างน่าประหลาด ห่างออกไปหนึ่งร้อยลี้ องค์ชายสี่จางเซาชูนำกองกำลังทหารหนีไปด้านหลังของพวกเขามีจอมยุทธจากเมืองเฮยไล่ตามอยู่กว่าสิบคน จางเซาชูสวมใส่เกราะเลือดชุ่มไปทั้งตัวแต่ว่าทหารที่อยู่ข้างกายของเขากลับน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ละคนล้มลงไปนอนจมกองเลือด สุดท้ายก็เหลือแค่ไม่ถึงสิบคนที่อยู่ข้างกายของเขา ห้าวันก่อนจางเทียนเจียกลับมาที่ประเทศวินอู่แล้วไล่ฆ่าคนในราชวังทั้งพี่ทั้งน้องและพ่อจากนั้นก็ขึ้นเป็นอ๋องซะเองตอนนั้นจางเซาชูกำลังนำทหารไปโจมตีประเทศซื่อฟาง เขาได้ยินข่าวนี้เข้าก็เสียใจมากแล้วรีบกลับมา อยากจะมาจัดการจางเทียนเจียเพื่อแก้แค้นกับท่านพ่อท่านแม่และพี่น้องคนอื่นๆน่าเสียดายที่ข้างกายของจางเทียนเจียนั้นมียอดฝีมืออยู่มากมายและยังมีกำลังคนจากเมืองเฮยให้การช่วยเหลือจางเซาชูยังไม่ทันจะได้เข้าประตูเมืองก็แพ้แล้วและยังถูกจอมยุทธจากเมืองเฮยไล่ตามฆ่าอีก เขาหนีตายมาตลอดทางตอนนี้จางเซาชูเหนื่อยล้ามากบนร่างเขาไม่เพียงแต่มีอาการบาดเจ็บจากแผลเท่านั้นในใจของเขายังเจ็บปวดทรมานจนน้ำตาไหลออกมา นายทหารที่ทั้งร่างชุ่มไปด้วยเลือดนายหนึ่งกล่าวมาอย่างท้อแท้ว่า องค์ชายสี่ดูแล้ววันนี้พวกเราคงหนีไม่รอดแล้วแน่ จางเซาชูได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเขาใช้กระบี่ค้ำร่างเอาไว้แล้วกล่าวว่า ไม่ต้องกลัวท่านหลิวได้กลับไปที่สำนักต่อสู้เมืองอูแล้วเพื่อรายงานเรื่องนี้ ขอแค่น้องก้าวตามมาทันพวกเราก็สามารถลุกขึ้นมาได้ใหม่แล้วไปยึดเอาวังกลับมาจากนั้นก็ฆ่าจางเทียนเจียซะเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว เสวี่ยจิ้งเทียนเดินออกมาจากกลุ่มจอมยุทธเมืองเฮยแล้วจ้องมาที่จางเซาชูพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า องค์ชายสี่ องค์ชายคนอื่นล้วนแต่ถูกฆ่าหมดแล้ว แล้วท่านจะดิ้นรนต่อไปทำไมกัน ท่านคงไม่ได้หวังว่าจะให้จางลั่วเฉินกลับมาช่วยท่านหรอกใช่ไหม จะบอกความจริงให้ท่านรู้ไว้นะ ว่าจางลั่วเฉินตายที่แม่น้ำทงหมิงไปแล้วเขากลับมาไม่ได้แล้ว จางเศร้าชูกัดฟันแน่นแล้วกล่าวด้วยความโมโหว่า เสวี่ยจิ้งเทียน น่าเสียดายที่ท่านพ่อไว้ใจเจ้า และยังแต่งตั้งให้เจ้าเป็นราชครูคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้ามันเป็นพวกหน้าเนื้อใจเสืออย่างนี้ เสวี่ยจิ้งเทียนหัวเราะออกมาอย่างสบายใจแล้วจ้องมาที่จางเศร้าชูอย่างน่าสงสารพลางส่งน้ำเสียงเข้าไปในหูของจางเศร้าชูพร้อมกับยิ้มว่า เจ้าเดาถูกแล้วจริงๆข้ามันคือคนหน้าเนื้อใจเสือ ข้าไม่เพียงแต่ฆ่าพ่อของเจ้าเท่านั้นข้ายังนอนกับผู้หญิงของท่านอ๋องด้วย เจ้าจะพูดอะไรนะ จางเศร้าชูกล่าวมาอย่างตกใจ เสวี่ยจิ้งเทียนกล่าวมาอย่างภูมิใจพร้อมกับยิ้มว่า จางเทียนเจียเป็นลูกชายของข้าตอนนี้เจ้าเข้าใจหรือยัง ตั้งแต่วันนี้ไปประเทศเป็นอู่เป็นของตระกูลเสวี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับตระกูลจางของพวกเจ้าอีกแล้ว <laughs> ที่แท้ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เองที่แท้เป็นอย่างนี้เอง จางเศร้าชูร้องไห้ออกมาแล้วกล่าวว่า ข้าก็ว่าจางเทียนเจียต่อให้ใจดำขนาดไหนก็ไม่น่าจะลงมือฆ่าพ่อแท้ๆรวมถึงพี่น้องของตัวเองได้ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง ที่เมื่อกี้เสวี่ยจิ้งเทียนพูดความจริงออกมาก็เพราะว่าวันนี้ยังไงจางเศร้าชูก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้ดังนั้นถึงได้ยอมบอกความลับที่เก็บเอาไว้ในใจมาตลอด เก็บความลับเป็นเรื่องที่ทรมานมากเรื่องหนึ่งเสวี่ยจิ้งเทียนไม่กล้าบอกกับใครมาโดยตลอดแต่ว่าบอกคนตายน่าจะไม่เป็นไรมั้ง พอบอกความลับในใจออกมาแล้วความรู้สึกสบายใจนั้นก็ทำให้เสวี่ยจิ้งเทียนรู้สึกโล่งมากความสำเร็จของตัวเองในที่สุดก็มีคนมารับรู้ด้วย ในเมื่อจะรู้ความลับของข้าไปแล้วตอนนี้เจ้าก็ตายไปได้แล้ว เสวี่ยจิ้งเทียนใช้มือแทนมีดแล้วสะบัดออกไปฟันที่คอของจางเศร้าชู แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยแล้วนะครับผม จางเศร้าชูจะรอดหรือไม่จางลั่วเฉินจะไปช่วยทันหรือไม่และจางลั่วเฉินจะสามารถกอบกู้เอกราชได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอกันในตอนหน้านะครับผมกอบกู้เอกราชก็มา ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ